ก็ได้ดอก อ๋อเล่นทรายเหรอคะ เล่นเลยค่ะเล่นเลยนะ จ้า เล่นเลยลูกเล่นเลย ยายจะตั้งกล้องไว้นี่แหละ ตั้งกล้องไว้ให้คุณยายดูหนูอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหนูอยู่ใช่ไหม อะไรคะ โอ้แตนพี่โอ้
เอาเบียร์นี่ไว้นี่
ให้ยายไปเล่นด้วยบอก
น้ำเอามากอก
ไม่ เดี๋ยวให้ตากินก่อนให้ตาไปเล่นด้วยเดี๋ยวยายจะ
โคตรมาก
ยายสิขัวแมงกินนู่น
ที่ปากร้านจะมาไม่ใช่บอกเก่ง
<laughs> ฮะ ขอไหนขอเขียดบอก เอาคนละตัวนะนั่นเอาไปใส่ทรายเลยไป เอาไปใส่ทรายคนละตัวนะ
เที่ยวคุณมัน
เออเขาก็ว่านั่น อันนี้เขาก็มาเท เอาซื้อเจ้านั้นนะเจ้ามา เจ้าหนูเขาก็มาเท
ไว้นานไม่ได้มันจะตายมันจะเหม็น เขากลัวแล้วเขาก็ใช้ใส่กระเป๋า เด็ดปีกมัน เออน่าว่า
อาบเรียมานอนน้ำผู คนสะอาดเขาว่าอาบลูกมาก จะมูโสกปรกอาบเช้าอาบแลง
เจ้าเบิ้งขาข่อยเด้อพี่น้อง เจ้าเบิ้งเขาขาข่อยเด้อในไร่ เนี่ยเขาขาข่อยเด้อ
บอกเลยเด้อตี
ฝนตกใส่อุ้ยเนาะมีแมงกินนู้นนี่เนาะนางเนาะ
ทางคนมันตกทางเรา
เจ้
ก็จะออกมาถ้าคุณลา
เห็นว่าอึ้งม้ามาหันเนาะหลายๆใช่เหรอเนาะ
ไรนอไปเศร้าในบ้าน เอาดอกกระเจียวไหมวะ ขี่รถไกลไปไหม ตามเอาดอกกระเจียว
มันก็บ่ฝัน
ถูกไหม คอยปานอันโคโลก็นี่ ไม่ใช่ว่าถูกปะนะ
ถูกตัวเนาะบ่ถูกเลย นี่กระเต้ายางย่องๆที่มัน โอ้โอ้โอ้ เออ อุ้มแน่ โอ้ ได้ผล เอิบเอิบเอิบให้อ้ายหยอกแน่ เออเออเออให้อ้ายอุ้มแน่ เออ
ไอ้อุ้มเนี่ย
เออเออเออให้อ้ายหยอกแน่ เออเออเออ ให้อ้ายอุ้มแน่
เป็นผู้ใดมีโสติ มาโทรมาหันก็รับแล้วก็มีโส
ได้อัน ได้แต่โอ้ได้อัน
หมด
หมด
รับโลดอัน มันมาสิ
ฮัลโหล
โอ้ยเดี๋ยว
ว่า
แน่
ฮอดเดี๋ยวนี้แล้วมาเนี่ย
มากินแกง มากินกองไว้แกงไว้เนี่ย
ไอ้แต่ไล่สดอยู่
มากินแกงไว้เนี่ย
จะออกมาไปนี่ โอ้ เออมาไม่แตนทุกวันสิแกงไว้นี่กำลังจะต้องกินนี่มาพอดี
มาเขาไปไหนยาย
เออมาเฝ้ามาเหยียบร้อยเช้าเลยเด้อ
มือโลด
ไปตลาดกลางดงว่าก็มา
ผู้ใด
อะไรคะ
มา
แม่อันบักข้าวโพดถือดินจะกินได้อลูก
แม่หมด
กินเด้อ
นี่
กำลังมา
เอาทิ้งไปเอาทิ้งไป เอาไปเล่นกันซะกินบ่ได้หรอกต้องแยกกัน
แต่นั่น ขอเห็นได้แต่นั่นขอเรียกว่าโทรหาเรา
ข้าวไปกินลูกมันกินบ่ได้
ไล่สดอยู่สนุก
แล้วเขาสีด้วยมัน
จ้า จ้า
นี่ว่ามวนแท้
จ้าค่ะ
อีหยัง
ค่ะ
อะไรคะสนุก
เอออะไรคะ เอาเทียมคะเอาทิ้งเร็ว ทิ้งค่ะทิ้ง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  ทิ้งเออทิ้งทิ้ง เออเก่ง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 
อันหมดสิมาหอดก้อนแม่ แม่ออกมาแล้วจ้างลูกมาหอดก้อนสิหอดแต่เขาแล้ว ไอ้มาบอกลูกเอาไว้ต้นขามโลดปะนะ
ลูกคนบอก
เออแก้เส้นมาก่อน แก้ของมาก่อน หมดเป็นผู้แก้ของมาก่อน แม่กับสิแก้มาให้คนอีกกันแม่ แต่ว่าออก
ข้างมันนึงเขาไหม
อู้เป็นอย่างนี้
โอ้สักครู่สักครู่
คนเฮ็ดที่
ไปเฮ็ดหยังทันได้แล้วอยู่
เปิ้นบ่ทันดอกแม่เปิ้น
เขานี่เท่านั้น
เปิ้นกินได้
คนเฮ็ดอันนั้นอยู่
บ่ทันได้มาไงแม่หมดบ่ทันได้มาไง
หมดทันได้หอดเฮามีแต่ลูกเปิ้นหอด
ไปกินข้าวแล้วเดียวเลย ให้เขานั่นก่อนสักครู่
ไอ้หมดมาโอน ไอ้หมดมาหอดน้ำกลนลูก
จ๋าแม่มันหยังดีจ้ะ นะ ไม่ได้จ๋าเขาเลยเจตนาออกก็ดีที่สุด
เจตนาออกฤทธิ์
โอ้อย่าหวานทรายใส่กันนะ ไม่เอานะ เขียดน้องไปใส่ลูกเขียดเด็กเขียดอีหลาไปใส่
อันผู้เบิ่งเด็กน้อยไปทางไหน
เขียดพี่พ่อเขียดน้องเพชรไปได้
เอา
โอ้นี่เอาไปให้น้องไหมลูกเอาไปให้น้องเร็ว
เพิ่นบอกแฟนคลับผู้นี้เบิ่ง
อีหลายิบไปให้น้องนี่
เพิ่นไม่ได้บอกกูนั่นเบิ่ง
เออเอาเอออีหลาตัวนี้บ่นี่พี่พลอยตัวนี้
เขาสิวางสิริภาษาไป
มาบอกให้ระวังหน่อยตรงนี้แหละ เอิบเอิบเอิบให้อ้าย
เจ๊แตนเจ้าขวยัง
ไปแม่ไม่บีไปค้
อุ้มแน่
เจ๊แตนเจ้าขวยัง
นหมอ
ปวดแมงกินนู้น
กูก็ไม่สูอยู่กับเขา
กินโลด
เฮ้ยจะซื้อมาถูกเนาะ
เออจะมาเจ้ากินก้อนข่อยโลด
เนี่ย
มันมาไปหัน
กิน
หากินพ่อพามันบ่สมหวัง ที่ไปเอาไฟเดียไปได้เห็นไหมพี่นู้นกับมัน
น้องเพชร น้องเพชรเอาทิ้งเลย
เขามาเป็นไม้อยู่มือเศร้านี่แสดงว่าเหมือดปะนะ
ทิ้งเลย ทิ้งเลย ทิ้งเลยค่ะ
อันยุทางเขาปะนะข่อยกับลงทางเขาก้อนอยู่ มันเหมือด
ทิ้งเลยค่ะน้องเพชรทิ้งเลย
วันนี้ไม่แต่เนี่ยเบอร์โทรไปมูนันอยู่ว่า
เออ
เพิ่นมาซื้อไว้เลย
ทิ้ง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 
เราโทรบอกผู้ข่อย
เออ
เออ
ทิ้งเลยค่ะ
แต่มาหอยเดียน มันมีมาเจ้าหนึ่งอยู่ ป้าเอิญน้องติ
เพชรจ๋า
เออเพชรจ๋าปะนะ
เขาเอิ้นตั้งไหนล่ะ
อืม
เพชรจ๋าพลอยจ๋า
อืม
ยายแตนจ๋าเราถามคำถึง
อืมเอาเก่งแล้วเนาะ
ถ้ามันเศร้าเกินถึงตาเล่จ๋า
เอาเก่งแล้วเอาไม่บี บี
วันนี้ก็บอกจะเอิ้นหาแม่แม่แม่
ให้บดแดง สิเอาก้อนเลยเสียตู้
ใช้หมูแดงของใช้สิ
เอาจะไปทุบทุบนี่กัน
นะใช้หมูแดงกับ
ยายบีเอาไปให้เราซิม ไปเสด็จแม่กินก่อน
นี่อย่าง
อะไรคะ เป็นไรลูก อบเหรออบเข้าตาเลยเหรออบเข้าตาเหรอลูก เดี๋ยวคอยถามพระเจ้าหรอกผู้ใดผู้วานมีสองคนนี่แหละ
บัว
เฮ้เข้าตาเลยลูกอ่ะทับตา
กิน ให้แตนบอกให้กิน
เออเนาะ
เอออบหนูไปไหนอ่ะลูกเอออบเป็นดินแล้วอบมันต้องอยู่ในดินนั่นแหละลูกเดี๋ยวยายเอามาให้ตัวหนึ่ง
เอ้า
ให้มันอยู่ในดินทรายนะ
นี่
โอเคโอเคเดี๋ยวยายเอามาให้คนละตัว ที่มันยังไม่ตายเด้อเนี่ยมันสิหมุนซ้ายให้เบิ้งเด้อ
นี่ไหนหามือหกมือ
มาเขาคือพ่อสมัยบ่เขาคือพ่อสมัยเขาจะกี่บ่
ว่าดูโคกเพิ่น ว่าดูท้ายโคกกับเขาขวด
เดี๋ยวให้พี่อะไรล่ะ อันนี้นะ มันเป็นอะไร อัน เอียงก่อนเนาะ เขาไปทัวตรวจจ้าไหม ไปทัวเอาไหม
เอาแต่ไม่ได้กินเนี่ยนะ
เอิบเอิบเอิบ ให้อายอุ้มแน่ เอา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 
คนละหมองอยู่
เอาเอาเอา
คนละหมองอยู่
เนี่ย
เนี่ยหน่อยพวกนั้น
หัวข่อยว่าพี่แม่ กระจ้าข่อยเต้นออกไหม
มาอยู่
เอาเก็บเข้าก่อนนี้ มันเข้าเน่าหรือเข้าหยัง นะ
เอา
น่าเขียนหน่อยเนี่ยเขียนไม่ทำคือ ป้าเขียนคำเปยไงนะ
เนี่ยไอ้หมดมา แต่พอโลกอ่านไม่
ไหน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  นี่นี่นี่ของน้องพลอยก็นี่ของน้องเพชรนี่ มันมีหลายตัวอยู่ไม่ต้องแย่งกัน
เอาไปเนี่ย
ย้ายเอาแขมนดิน
มีสี่ตัวนู่น
เอาหมุนดินเด้อนี่เด้อ เอาหมุนดินเด้อพูดโตได้ นั่น นี่พูดโตเอานั่นนั่น เอาพูดละโตแล้วลูกเด้อ นั่น
แกงจริง
ฮะ อะไร
บ่แกง
เด็ดแย่งกันเด็ดแกง
แกงโอเคแล้วมัน ไอ้บ่แซ่บกว่า
เลยแล้วไปแกงเอง
ไม่แกง
แกงก็บ่แซ่บนะ แกงรู้แต่มันบ่แซ่บ
ไม่เคยแกงเลย ต้มต้มไม่เคยแกงโอ้ย
เนี่ยเฮ้ยแกงมันบอกเขาว่าต้มอยู่ แสดงว่าพิษจับนี่กันบอกตำรวจนี่
เอ้ยปิดแล้วไปนี่
บ่เคยแกงก็ยังไง ทำไมรู้จักบอก
ตำรวจมาจูจี้จุกจิกก่อนนี่ก็ ไปไล่เล่ไล่เล่นไปตั้ง หมดเลยหรอไป
เอาซอดูรู้สิจับรถเด็ก
เอ้ ยถูกจับ
ผมคำเมา ผมคำเมาผมไปหาอัน ตำรวจหนามังกรสิตัว เนี่ยซื้อของกันซื้อของเสร็จ เอาไปดูรู้จักกัน ไปสอนตำรวจไล่สด ร้านอยู่ไสล่ะ
รถเก๋งดำผู้ใดถือ
ยังดับไม่หมด
บ่
ยังดับไม่หมดแม่
ที่
เออ แข็งบ่ล่ะ เออแข็งอยู่สิมันอยู่ แต่ว่าแข็งบ่มันนี่เนาะแข็งที่เตาเนาะ มันแก่มัน
จ้า มากินข้าวได้ลูก โอเค
เอานี่ไปไว้แกง เอาไปไว้นะ
เออเขียดจ้า ให้มันมนดินนะลูกหลานให้มันมนดิน ให้มันมนดินเนอะ จริงแค่
อืม
หมูก็ได้
อืม
ดอกอันนี้มันก็บ่เด็ดออก
เออ
มันเสียดายเนาะ
อืม
เรื่องก็ได้เนาะก็เอามาไปเลย
เอา เสียดาย
คือของไหนกินมันแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยไป บ่ได้มาง่ายหรอกเขาถ่ายรูปเนาะ แต่ว่ากันดีแล้วปัญหาเขาเนาะ
เจ้า
เอามาก็บอกหลานมาแม่เจ๊แต่
เจ้าลาบด้วยนะผักเขียวมันยังขมอยู่ลาบ
นี่ผมก็จะมาอย่างนั้นแต่ว่า อันนี้มัน
ร้านบ่ได้กิน
ซื้อกาแฟนะแท้ๆมันเขารู้จักเขาไหมแกก็สิงงนี่เนาะ
เมื่อ บ่ได้กินน้ำ
แต่ออกมาจังค่อยว่าบานแม่นแม่แตนบ่จ้าพะนะ ไม่ต้องนั่นไหม แต่ขายกาแฟอยู่นี่ แต่ว่ากาแฟเราไปปวดหัวเนี่ย
ก็รู้สิ
พออยากนอนบอกว่าเช้าอยากนอน เว้ารู้แต่ก็เว้ารู้
อย่าลืมผักหวานเด้อ อย่าลืมไข่มดแดงเด้อ
ต้ม เป๊ะเดียว
ไข่มดแดงกับของหวานนี่โอ้กับอันนี้ กับเห็ดนี่
จะได้มันไม่หน่อย เอาขาย3 ถุงร้อย วันนี้เหลือ4 ถุงไม่ได้ให้หมด เขาก็เฮ็ดดีด้วยเนาะ มีคนของขายเขาให้คนกิน ไปถ้าไก่ก็ไปนั่งกินเขาก็จะซื้อของ
ออกมาแล้ว ใช่หน่อย ใช่หน่อยใช่หน่อย
แต่ว่าที่หนี
ไปดึงปากมันคักมันแน่เนาะ ดูดดูด กินน้ำเยอะๆลูกกินน้ำเยอะๆโอเค
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
ค่ะ
มาแล้ว
พระมด
ดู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 มามาน้องไปจะทำให้ดู
สวัสดีจ้า
ค่ะตะนัน
ใครมาใครมาเอาไงมาแล้วมาแล้ว
นี่แม่เขามาอยู่หันว่า
สวัสดีค่ะ
ไหน
ท่านในหอด
สวัสดียัง
เพราะว่าบอกผู้แม่ก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
อ๋อ
วา
ไม่เอา
ย
ทำไมก็เฉยไม่เอา
เห็นบ่
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย เมื่อกี้ยังฆ่าอยู่เลย
ไว้เย็นดิน
ได้อี
แต่จะน่าตีปากปอแปะแปะอยู่
ไม่เอา
ไม่เอา
เอามาแกงกันนะ
เรียกใครใคร พี่อุ้ม
บ่เอาออกต้มจิ้มนั่น
เอ้
พี่มด
ยมันอ่ะ
ไหนใครชื่อพลอยคะ
เอ้ย
เอาพวกสันติดามาต้ม
ว่าจะเอาของลงมาอยู่เซเว่นยานของเฮีย
เอาเยอะก้อนสิ เอาเยอะได้หมดลุงสิมาต้มแล้ว
เพิ่นเสียเอามาขายบักท่านอยู่นี่แม่แม่เพิ่นหัวต้องออกมาแต่บ้าน
พี่ใส่ บ่อนอยู่หม่องใดเซเว่นยังไงไปขายอยู่หม่องพุ่นติบัดนี้
เอ้าเพิ่นก็ขายอยู่หมองนั่นบ่แม่นบ่เซเว่นหมองเก่าทางโค้งนี่แหม
บ่เด้เพิ่
พี่เมียบอกกับลุงใส่
น
เพิ่นน่ะนะบอกว่า
เพิ่นสิมาเบิ่งหน้าเซเว่นก่อนเพราะว่าหน้าเซเว่นของ
แม่นจ้าว่าที่นี่ยานของเฮียก็เลยเอามาไว้นี่
โอ้